สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ธีรยุทธ์นะครับวันนี้จะมาให้ดูชุดสายไฟ เซอร์ปิโก้กล่องใหญ่นะครับหลังจากที่เพื่อนๆถามกันเข้ามาเยอะวันนี้มีแล้วนะครับเป็นสายไฟเซอร์ปิโก้กล่องใหญ่ เป็นชุดสายไฟย่อซิ่ง หรือถ้าจะสั่งก็ทักไปที่เพจบอกว่าชุดสายไฟเซอร์ปิโก้กล่องใหญ่ ย่อซิ่ง ก็จะเป็นชุดสายไฟแบบนี้ชุดสายไฟข้างในเนี่ยเราเป็นชุดสายไฟเงิน ทั้งหมดเป็นทองแดงนิกเกิลนะครับทั้งหมดนี้ ก็คือ ไม่มีการเกิดสนิมเขียวภายในสายแน่นอนนะครับ สายไฟตัวนี้เป็นสายไฟย่อซิ่งนะครับฟังก์ชันจะมีไฟหน้า ปลั๊กชุดนี้นะครับ เป็นไฟหน้าสีเหลืองสีดำหรือสีเหลืองสีเขียวจะเป็นไฟหน้า ส่วน ชุดนี้จะเป็นไฟท้ายที่มีสีม่วงสีน้ำเงินสีดำแล้วก็จะมีสายกราวเอาไปติดกับโครงนะครับเพื่อให้ไฟท้ายทำงานครบ แล้วก็ชุดนี้ก็จะเป็นชุดปลั๊กมัดไฟตรงรุ่นไม่ต้องตัดต่ออะไรทั้งนั้น แล้วก็ปลั๊ก pulser แล้วก็สายกาวที่ต่อกับ pulser ของเดิมต่อเข้าของเดิมได้เลย นะครับแล้วก็จะมาเป็นชุดปลั๊กกล่องก็จะเป็นแบบนี้ ชุดปลั๊กกล่อง ต่อเข้าได้เลย แล้วก็จะเป็นชุดนี้จะเป็นสายคอยนะครับต่อเข้าคอยสีขาวคือต่อเข้าคอย สีดำก็คือลงกาวข้างคอยได้เลย ชุดนี้เป็นแผ่นชาร์จใช้เป็นแผ่นชาร์จของ Mio นะครับทำไมถึงต้องใช้ Mio เพราะว่า Mio เป็นไฟ DC ไฟชาร์จแรง นะครับไฟชาร์จดีแล้วก็ชุดนี้ ก็จะเป็นชุด ปลั๊กแบตนะครับไฟบวกไฟลบแดงบวกดำลบนะครับตัวนี้แบตใต้ถังนะครับมีแค่แบตใต้ถังเท่านั้นนะครับแล้วก็ชุดนี้น้ำตาลน้ำเงิน จะเป็น stop ไฟเบรกหรือถ้าไม่ต่อ เส้นสีน้ำตาลจะมีไฟบวกนะครับดึงไฟบวกไปต่อวัดโวลต์ได้เลยนำไฟบวก เส้นของวัดโวลต์นะครับมาต่อที่เส้นสีน้ำตาลแล้วอีกเส้นหนึ่งที่เป็นสายกาวนำมาจ้ำที่ขั้วแบตได้เลยนะครับแค่นี้ไฟก็จะทำงานแล้ว ชุดนี้จะเป็นชุดปลั๊กไฟหน้า นะครับ สีเหลืองสีเหลืองสีม่วงชุดนี้จะเป็นปลั๊กไฟหน้าถ้าไม่ต่อปลั๊ก นะครับเอาสายไฟมาคร่อมเป็นรูปตัว U ไฟก็จะติดก็คือแค่ให้2ขั้วเนี้ยชนกันไฟหน้าก็จะใช้งานได้ชุดนี้เป็นชุดปลั๊กกุญแจแบบ4 พินนะครับต่อเข้ากับกุญแจเดิมได้เลยกุญแจแท้ ต่อเข้าได้เลยนะครับก็ฟังก์ชันจะมีประมาณนี้ ชุดสายไฟย่อซิ่งเซอร์ปิโก้กล่องใหญ่ นะครับแต่ถ้าสมมุติว่า ยังไงเป็นชุดกล่องเล็กนะครับก็จะมีเป็นของกล่องเล็กนะครับตัวไม่มีกล่องตัวนี้คือยังไม่มีทำนะครับในอนาคตมีทำแน่นอนนะครับแต่ตอนนี้คือเอาชุด สวิโก้กล่องใหญ่ไปรับชมก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สั่งซื้อสายไฟของเราคลิปนี้ก็คือเป็นคลิปการติดตั้งนะครับ โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube กันด้วยนะครับโอเคครับขอบคุณครับและฝากกดไลค์ เพจกันด้วยนะครับหรือเข้าไปดูสินค้าอะไรนะครับ2จังหวะ4จังหวะนะครับในเพจได้เลยนะครับขอบคุณครับ
YouTube ธีรยุทธ์มีเพจ Facebook แล้วนะครับ ในเพจ Facebook อัพคลิปใหม่ๆลงนะครับ และกิจกรรมต่างๆ พูดคุยสนทนาในเพจ Facebook ได้เลยนะครับ อย่าลืมมากดไลค์กันเยอะๆนะครับ ขอบพระคุณมากครับ